อันนี้ลองต่อหัวเป็นแบบ พ่นตาม ของใช้ นี่นี่ โอ้พ่นแรงนะ ร้อนร้อนร้อนอยู่ อันนี้คือพ่นเตียงลูก ไม่อยากใช้สารเคมี โอ้แม่เจ้าดีงาม ดีอยู่นะ คือให้ดูควัน ถึงไหมนะสาย อันนี้เห็นชัดอ่ะเห็นชัดเลยนะ เพราะเครื่องนี้คุ้มอ่ะ คือไม่ใช่แค่ถูพื้นแต่ว่า คือนางพ่นฆ่าเชื้อได้ด้วย อ่ะ มันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องใช้สารเคมีไง คือนาง ทำได้หมด อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะให้ดูตัวเครื่อง คือนางทำงานดีมาก ถ้าบอกราคาไปแล้วจะตกใจว่าแบบ ถูกอ่ะ นี่เห็นไหมโอ้โห นางเหมือนเครื่องพ่นดีๆเครื่องนึงได้เลยอ่ะ แต่นางใช้แค่น้ำเปล่าทำความร้อนเท่านั้น เจ้าที่บอก ร้อนไม่ต้องพ่น พ่นทำไมกูร้อน ไม่ใช่พ่นสวิตช์ กุมารทองบอกร้อนอยู่แล้วพ่นทำไม อ่ะตรงนี้มุมนี้เนิร์ฟชอบมาเล่น วางผ้าแบบเกะละกะ อ่ะพ่นให้เนิร์ฟ เนิร์ฟเล่นรื้อคือเนิร์ฟรื้อทุกอย่างในบ้าน นี่ดูดู คือชอบตรงมาพ่นเตียงลูกได้เนี่ย แต่หนักนะ บอกไว้ก่อนว่าคือถือนี่คือ หนักหนักมาก อ่ะ ขอหน่อยพักหน่อย ระบบนางเหมือน เตารีดไอน้ำ ที่เคยใช้ โอเคอยู่ เรียกว่าดีเลย จะบอกว่าซื้อมาได้ถูกมากด้วย คือหนักอ่ะ อยากจะบอกเลยที่ถืออย่างนี้คือเห็นอย่างนี้คือหนัก หนัก เครื่องหนักอยู่แล้ว แล้วมีน้ำก็หนักเลย คืออย่างเงี้ยมันจะดีที่ว่า เดี๋ยวอนาคตคือจะพ่นผ้าม่าน เนี่ยผ้าม่าน พ่นมุ้งลวด พ่น everything อ่ะ พ่นจุดที่เนิร์ฟชอบเล่นของเล่นเนิร์ฟอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือจะโอเค จะได้ไม่ต้องโดนสารเคมีเห็นไหม นี่ โอ้โห อ่ะ นี่ดูนางทำงาน เนี่ยของเล่นเนิร์ฟอย่างเงี้ย อ่ะ ผ้าม่านไม่รู้โดนไหม อ่ะ สายถึงไหม อ่ะ สายถึงจ้ะ เห็นไหม แต่ข้อเสียคือแบบสายสั้น แค่นี้เอง รู้สึกไม่สะใจ ต่อไปก็พ่นอันนี้ได้เลย เห็นไหมเป็นไอขึ้นมาเลย แสดงว่ามันร้อนจริง พวกมุมพวกนี้คือแบบฝุ่นเกาะเยอะมาก บางทีดูดแล้วก็มาเกาะอีก เชื้อโรคก็สะสม นี่เห็นไหมตรงเนี้ย จุดดำๆ อ่ะ โอเค โอเคอยู่ หนัก หนักจริง หนักมาก อยากจะบอก ขนาดน้ำใกล้จะหมดยังหนักเลย <laughs> ถือมือสั่น โอ้ย ถือมือสั่นตรงไหนต้องต่อเสา แล้วเอา แขนหนีบ อันนี้ฆ่าเชื้อให้ลูก โอเคค่ะ